อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ อ่าเราก็จะมา test มีดนะครับเป็น test มีดกลึงเงานะครับพอดีมีลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะปอก ปอกผิวให้ดูแบบชัดๆนะครับปอกอันนี้ปอกขาวก่อนนะ เราล้างหน้าก่อนนะครับ จะได้เห็นว่าเงาความเงาเนี่ยนะครับมันจะเงาชัดแค่ไหนนะครับ มีดกลึงเงานะครับมีดกลึงเงาเนี่ย สำคัญเวลาเรากลึงเนี่ยนะครับเราเอาน้ำมันทาไว้นิดนึงนะครับ เวลากลึงเนี่ย เศษอลูมิเนียมเนี่ยมันจะได้ไม่ติดมีดนะครับ อ่านี่นะครับกลึงเงาออกมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมทดลองก่อนที่จะส่งงานให้ลูกค้านะครับส่งมีดให้ลูกค้าเนี่ย นะครับเวลาส่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะต้องอธิบายอะไรกันอีกหลายอย่างเลย แต่นี่เราก็ทดลองด้วยวิดีโอให้เขาดูก่อนนะครับพอดีเห็นว่า เป็นประโยชน์ใน ช่างอย่างพวกเราเนี่ยนะครับ ก็เลยเอามาลงใน YouTube ให้ดูนะครับพอดีไม่ได้ช่วงนี้ยุ่งๆด้วยนะครับไม่ได้อัพคลิปใน YouTube ให้ดูนานละ นะครับอันนี้คือด้านนี้นะครับ มีดเนี่ยจะมีเงาอยู่ รับหลักๆเลยนะครับจะมีเงาอยู่สองข้างนะ ที่ผมทำหลักๆเลยนะครับจะมีเงาอยู่ด้านนี้ ด้านบนนี้ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ข้างหนึ่งอ่าเมื่อกี้เราเรากลึงด้านบนนี้ไปแล้วนะครับด้านบนนี้เงาดีนะครับเดี๋ยวผมจะมากลึงด้านข้างนี้ให้ดูนะครับมีดตัวนี้จะปาดได้ทั้งเสื้อสูบฝาสูบลูกสูบนะครับ จะรับเป็นเฉพาะงานไปนะ เดี๋ยวผมจะปอกผิวขาวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะได้เวลากลึงเอาเงาออกมาจะได้เห็นชัดๆนะครับ ปอกผิวขาวให้ดูก่อน มีดตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ สั่งเข้ามาได้นะครับ ในเอ่อ Facebook นะครับโรงกลึงเบลมอเตอร์เวียงป่าเป้าเชียงรายนะแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวก็ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ หก สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า ห้านะครับ ผมจะขายพร้อมด้ามนะครับขายพร้อมด้ามแบบนี้ ด้ามแบบเนี้ยที่รับแล้วนะอันนี้ยังไม่ได้รับนะ พร้อมด้ามแบบนี้เลยเนี่ยพร้อมเม็ดด้วยเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้มา สิบปีแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับด้านนี้ก็เงาเหมือนกันนะครับ อ่าเงา แบบนี้ เงาใสเลยนะครับยังใสได้อีกนะเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมตั้งหน้ามีดใหม่นิดนึง พอดีมันไม่โดนหน้าที่เงาที่สุดนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้เช็คก่อนนะเอาน้ำมันแตะหน่อย เวลาท่านซื้อไปแล้วนะครับช่างซื้อไปแล้วเนี่ยนะ ต้องปรึกษาผมบ่อยๆนะครับว่า เอ่อถ้าเกิดว่าไปไปใส่กับแท่น ของช่างแล้วเนี่ยของของคนที่ลูกค้าที่ซื้อผมไปแล้วเนี่ยไม่เงาเนี่ยนะครับเกิดจากอะไรนะเพราะว่าเวลารับเนี่ย เวลาลองเนี่ยผมลองแท่นนี้นะครับ เวลาไปกึ่งกึ่งอีกแท่นหนึ่งเนี่ยนะครับประสิทธิภาพก็อาจจะ ไม่เท่ากันนะครับแต่มีดผมเงาแน่นอนนะครับแบบนี้อันนี้เงาสุดละ สุดของตัวนี้ละนะครับมีดตัวนี้ละ อ่าเนี่ยคือประสิทธิภาพสูงสุดแล้วถ้าเงาสุดก็จะ เงาแบบเห็นเห็นเราเลยเห็นหน้าเราเลยนะครับเป็นกระจกเลยแบบนี้นะครับ ก็จะเงาประมาณสองหน้าแบบเนี้ยนะครับมีดเรานะ เงาประมาณสองหน้าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็กึ่งเงาเทสมีดให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรมาอัพใหม่ๆให้ดูก็ จะมาบ่อยๆนะพยายามจะมาบ่อยๆที่สุดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราในการทำคลิป แต่ละครั้งนะครับถ้ามีคนดูน้อยๆก็อาจจะไม่ทำบ่อยนะครับถ้ามีคนดูเยอะๆนะครับมีคนติดตามเยอะๆเราก็จะทำบ่อยๆคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ให้ดูบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ